มีข่าวรถไฟฟ้าลดราคามาอีกแล้ว
เป็นเรื่องปกติครับตรงนี้
รอบนี้เป็น MG ครับ MG4 นะครับเขาจะมีรุ่น
ครับ
D+ Long Range
ครับ
ตัวนี้เนี่ยลดราคาเพิ่มอีก 50,000 บาท เหลือเพียง 719,900 บาทเท่านั้น
นะพูดเรื่องนี้ครับพี่หลาม
D Plus นี่คือรุ่น
คือจะเรียกผมจะพูดนี้คือเดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นเลยต้องบอก D Plus นี่คือรุ่นย่อยรุ่นใหม่คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวตอนนี้เลยแต่เป็นการเปิดตัวราคา 769,000 บาทราคาค่าตัวใหม่แต่ณวันเปิดตัว
ลดเลย
ลด 50,000 เลย คือคุณผู้ชมตอนนี้จะดูยากเลยสำหรับคนที่กำลังสนใจMG4 อยู่
ครับ
MG4 รถไฟฟ้าของแบรนด์ MG เนี่ยเขาวาง
ฮะ
section รถแล้วเขามีโปรโมชั่นหลากหลายรุ่น
ครับ
คือใน สมมติถ้าดีธรรมดาที่มีอยู่แล้วเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาลดเลย
อืมอืม
100,000 ซึ่งหมายความว่าราคาเขาอยู่ 709,900 เขาก็ลดเลยเหลือ
90,900
609,900 หายไป100,000
อืม ฮะ
ซึ่งราคามันเลยจะดูยากนิดนึงพอมาอย่าง D Plus เนี่ยเปิดตัว769แพงขึ้นมาอีก 60,000 ต้องเอาราคามาตรฐานนะ
อืม ใช่
เอาราคาหลักก่อน
ราคาปกติราคาปกติ
ราคาปกติไม่นับส่วนลด
อืม
ซึ่งจะเท่ากับรุ่น D Plus เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแพงขึ้น 60,000 บาท
อืม
60,000 บาทคุณได้อะไรคุณได้แบตชนิดใหม่
ครับ
เป็นแบต NMC เหมือนกับตัว V ที่เราเคยลองตัว
อืม
Long Range ที่ออปชั่นเต็มอะ
อ่า อ่าอ่า
ตัว V ตัวนั้นเป็นแบต NMC จากเดิมที่เป็น LFP
ครับ
แล้วก็ความจุแบตเพิ่มขึ้นเป็น
ครับ
64 กิโลวัตต์อาว
อ๋อ
เดิมมันจะเป็น 49 กิโลวัตต์อาวเป็น LFP
ครับ
เนี่ยครับเปลี่ยนชนิดแบตแล้วเปลี่ยนความจุ
ก็เลยทำให้เลนส์มันเพิ่มขึ้นเลยนะ
อันนี้ ถูกครับซึ่งนี่แหละข้อเด่นคือคุณสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นวิ่งได้เทียบเท่ากับ ตัว V อะสเปค V
540
540แต่ที่ต่างคือออปชั่นในรถและรอบรถ
ครับ อืม
ด้านนอกคุณมีอะไรเบสคือในรุ่น D
ครับ
ฉะนั้นไฟหน้าไม่เหมือนกับรุ่น V
อืม
อ้อผมลืมบอกไปรุ่นเดิมมันจะมีตัว D เป็นเริ่มต้นแล้วก็ตัว X เป็นตัวท็อป
ครับ
แล้ว V เป็น Long Range ที่เพิ่มมาใหม่คือออปชันเดียวกับ
ครับ
X
อืม
ตอนนี้พอเปิด D Plus X หายไปแล้วครับ
X ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
X หมดไปแล้วเพราะว่าเป็น limited ไปอ่า
หมดไปแล้วเป็น D Plus มาแล้วโดดไป V เลย ฮะซึ่ง พอออปชันเราก็เลยต้องมาดูว่ามันจะต่างกันนิดนึงออปชันส่วนใหญ่จะเหมือนรุ่น
ครับ
D
ครับ
สิ่งที่ต่างจะได้เพิ่มจากรุ่น D คือไฟท้ายปกติในรุ่น
อืม
D อะครับตรงกลางมันในรุ่น V เขาจะเป็นไฟยาว LED ยาวต่อเชื่อมไฟระหว่างสองฝั่ง
อืมอืม ใช่
แต่ถ้าเป็นรุ่น D
ครับ
ตรงนี้จะถูกแทนที่ด้วย
ทับทิม
ทับทิมสีไม่ทับทิมสีดำเลย สีดำแล้วมีสปอยเลอร์นิดนึง
อืมฮึ
ไม่มีไฟเลย
ไม่มีไฟเลย
ในรุ่น D Plus เสริมให้ตรงนี้ให้ชุดบาร์ไฟให้แต่ไฟหน้ายังคงเป็นไฟหน้าชุดเดียวกับ
ครับ อ๋อ
D ที่ไม่เหมือนกับ V
นี่ขับตามหลังมาก็ดู D พัดกับ V นี่เหมือนกันเลย
ถูก นะฮะก็บอกเป็นออปชันที่เขาเพิ่มมานิดนึงในเรื่องของ
ครับ
นอกนั้น
แต่ D นี้ก็มี 2รุ่นย่อยนะ
ล้อแม็ก 17ครับ
D ก็มี2รุ่นย่อยนะ
ดีจริงๆมีรุ่นเดียว ผมอาจขยายความให้รุ่นนี้
<laughs> ก็มันมีตัว599ไง
เนี่ยตอนแรกผมก็ทำความเข้าใจคุณผู้ชมหลายๆคนงงมันมีจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ฮะ
คือในโมเดล 2026 อ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะราคาจะเป็น
ครับ
609,900 ราคาที่ลดแล้ว
609
609 599 อ่ะมีแค่ช่วงสั้นๆช่วงนี้แหละครับ เพราะว่าที่ความแตกต่างของ 599 กับ 609 อ่ะ
ต่างกัน 10,000
คือ 10,000สปอยเลอร์ท้าย
อ๋อ
สปอยเลอร์ท้ายไปถึงไหนไอชิ้นที่เป็นแก๊ปต่อจากหลังคา ในเมื่อก่อน D เนี่ยรุ่นถูกสุดเนี่ย
ครับ
มันจะหัวลิมๆหน่อยเพราะมันจะไม่มีสปอยเลอร์ท้ายเหมือนพวกรุ่น X รุ่น
ไม่มี
V แต่คราวนี้ครับในโมเดล 2026 เขาทาง MG เขาเพิ่มให้เลยว่าง่ายว่าใส่สปอยเลอร์ให้
ครับ
สปอยเลอร์ชุดนี้ฮะราคาถ้าเราเบิกเนี่ยน่าจะประมาณ 2-3 หมื่นบาท เขาก็เสริมให้เลยโดยการเพิ่ม 10,000 10,000แล้ว
คิดเพิ่มให้ 10,000
หลังจากลดอะไรลดโมเดลที่ประกอบมาแล้วเนี่ยออกมา
ครับ
599 เนี่ยหมดจากโชว์รูมนะฮะซึ่งบางโชว์รูมหมดแล้วนะถ้าคุณจะไปถาม
ครับ ครับ
อาจจะไม่มีแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นรุ่นที่มีแก๊ปสปอยเลอร์หลัง เป็น
นี
609 ทั้งหมดจริงๆมันคือจะบอกว่ามันเป็นคนละรุ่นมันก็ไม่เชิงมันรุ่นเดียวกันครับแต่มันเหมือนว่าช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างโมเดลจริงๆเป็นโมเดล
่
2025 เหมือนกันนะฮะแต่ว่า 2025 ต้นกับหลังวันประกาศ
สังเกตไหมฮะว่าเขารู้รายละเอียดเยอะเป็นพิเศษ
ครับ
นะรับรถมาไหนครับ
เร็วๆนี้
นี่เป็นไง
เอาอยากเป็นวัยรุ่นถ่าน
วัยรุ่น MG4
อยากเป็นวัยรุ่นถ่านแบบพี่หลามเห็นพี่หลามเขาเป็นวัยรุ่นถ่านนะ
เดี๋ยวไปแต่งร้านน้าแจ่มด้วยนะ
ถูกต้องเดี๋ยวต้องแวะคุยกับน้าแจ่มก่อน
น้าแจ่มเขาสายปั้น MG4 เลย
เดี๋ยวคุยกับน้าก่อนนะ
วัยรุ่นรถไฟฟ้า รู้ละเอียดเลยนะฮะรู้
นั่นแหละศึกษาช่วงนี้เยอะครับเพราะว่านั่งดู <laughs> แต่รายละเอียดคือบอกว่าคือทำความเข้าใจงงกันตอนแรกครับอย่างที่หลายคนจะงงว่า599
ฮะ
กับ 609อ่ะมันคืออะไรต่างกันยังไงแล้วดีพัทคืออะไร
ฮะ เห็น ผมชาร์จไฟอาทิตย์หนึ่งไม่กี่บาทไง
ครับ
เลยอยากชาร์จไฟมั่ง
อยากสัมผัสว่าอาทิตย์หนึ่งใช้ค่าพลังงานสัก300ต่ออาทิตย์นี้อยาก
ฮะ ก็ยินดีต้อนรับวัยรุ่นวุ่นชาร์จนะฮะ
ครับ
อันนี้เขาอาจจะไม่วุ่นเขาติด wall charge ที่บ้านเขาเสียบชาร์จที่บ้าน
ยัง
อย่างเงี้ย
เพราะว่าศึกษาอยู่ว่าค่าเดินวงจรสองหลายตังค์อยู่
ว่า
<laughs> ค่าเดินวงจรสองหลายตังค์อยู่อ่ะ
งั้นก็เป็นวัยรุ่นวุ่นชาร์จเสาร์อาทิตย์นะฮะอยู่ตามปั๊มกันไป
ก็ต้องมาดูกันฮะก็ตอนนี้ก็ด้วยกระแสรถไฟฟ้า
นะฮะ ลงนี่ฮะเลเว่ชาร์เจอร์ลงนี่
ยังครับเดี๋ยวต้องลง
แนะนำเลยนะฮะ
นะฮะ
โล่งโปร่งสบายไม่มีใครแย่งเพราะว่า
ครับ
กิโลวัตต์ละ9 บาท
อันนั้นไม่เท่าไหร่ครับแต่ปัญหาคือแถวบ้านไม่มีครับ
เฮ้ยไม่มีเลยเหรอเชลหรือว่าบางจากบางอันมีนะ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนต้องไปดูก่อนต้องไปดูก่อน
บางจากบางปั๊มมี
แต่บางจากหน้าบ้านมีของ MG อยู่แล้ว
อ๋อ
เสียบ MG ก็ได้
ฟรีไหมฟรีไหม
ไม่เสียตังค์เขาเป็น
เอาเหรอ
wallet เติมตังค์
อ๋อเป็น wallet
แต่ตั้งแต่จำได้ครับว่าต้องช่วงแรกๆที่เขามาตั้งตัวชาร์จมันลูกพังยังคือคนชาร์จผมเห็น MG ชาร์จนานๆคันทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นเลย
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ตัวชาร์จมันเสียหรือเปล่า
นะฮะอ่ะช่วงนี้นะครับใกล้มอเตอร์โชว์แล้วใครอยากจะจัด
ครับ จริงจัดได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้แคมเปญหลายๆคันหลายๆรุ่น
นะ คือจริง พอเรามาเล่าแบบนี้บางคนบอกเดี๋ยวรอดูมอเตอร์โชว์รถเยอะกว่านี้อันเนี้ยเขาลั่นก่อนแล้วเพราะว่าเขาจะได้มีเวลาขาย
ครับ ถูกต้องครับจะบอกว่าจริงๆอ่ะผมก็คือผู้ชมผมเองอ่ะก็เป็นคนอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ยเราก็จะ
ครับ ครับ
คิดว่าเอ๊ะต้องรอหรือเปล่าแต่เราก็พยายามหาข้อมูลมาแล้วเหมือนกันว่าก็
เราเช็คแล้ว
นิดหน่อยอ่ะอาจจะได้กล่องใส่ทิชชู่เพิ่ม
ของแถมเพิ่มนิดเดียว <laughs> คือ ถ้าเขาไปทำรถเลยตอนมอเตอร์โชว์
ครับ ระยะเวลาการขายมันน้อย
ไอคนซื้อก่อนมอเตอร์โชว์ก็จะกลับไปด่าศูนย์เพราะฉะนั้นเข้าเดือนมีนาก่อนถึงมอเตอร์โชว์สักประมาณเกือบเดือนเขาทำโปรโมชั่นเลย
อ่า
แล้วเป็นโปรโมชั่นเดียวกันแล้วก็เลยมอเตอร์โชว์ไปอีก
ครับ
คนไปงานไม่ทันกลับมาที่โชว์รูมก็ยังได้ โปรนั้นอีกไปจนถึงต้นเดือนเมษาถึงสงกรานต์อ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่เขาจะให้อย่างนี้เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้ดูแลลูกค้าทั้งหมดได้อย่างทั่วถึงไม่มีใครมาบ่นกับเขา
ครับ ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจัดเลยช่วงนี้เดี๋ยวจะมีข่าวลดราคามาเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม